นาซาปล่อยภาพ 3 มิติภาพแรกของดาวพฤหัสบดีให้เราได้ชมกันแล้วนะคะ ซึ่งนอกจากจะทำให้เราได้เห็นภาพที่สวยงาม ยังทำให้เราได้ข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น เกี่ยวกับพายุหมุนจุดแดงใหญ่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ว่ามันมีความลึกเท่าไหร่กันแน่ค่ะ โดยจุดแดงใหญ่ที่ว่านี้มีชื่อว่า Great Red Spot ค่ะ เป็นพายุหมุนที่ก่อตัวมานานหลายศตวรรษจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของดาวยักษ์พฤหัสบดี ที่มีปริมาตรเป็น 1,300 เท่าของโลกนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 16,000 กิโลเมตร แต่เท่าที่ผ่านมาก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดค่ะว่า พายุจุดแดงใหญ่นั้นมีความลึกขนาดไหนกันแน่ จนกระทั่งล่าสุดกล้องจูโน่แคมของยานสำรวจจูโน่ก็ได้ส่งภาพแบบ 3D ของดาวดวงนี้กลับมาให้เราเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่มันบินเข้าสู่วงโคจรของดาวพฤหัสบดีมานานกว่า 5 ปีค่ะ โดยภาพ 3D ที่ได้มาเมื่อนำมาประกอบกับข้อมูลที่ได้จากเครื่องวัดรังสีไมโครเวฟบนยานสำรวจ ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์นาซาหาคำตอบได้ว่า ความลึกของจุดแดงใหญ่นี้อยู่ที่ประมาณ 300-500 กิโลเมตร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จากนาซาก็ได้เปรียบเทียบให้เราเห็นภาพมากขึ้น ด้วยการอธิบายว่า ถ้าเอาพายุ Great Red Spot มาไว้บนโลก ด้านบนสุดของตัวพายุจะมีความสูงจากโลกขึ้นไปถึงสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่อยู่นอกโลกเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามยังมีปริศนาที่นาซาต้องค้นหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าพายุแดงใหญ่ลูกนี้ ว่าทำไมมันถึงมีความลึกเพียงแค่ 500 กิโลเมตร ทั้งที่บริเวณอื่นๆของดาวพฤหัสบดีนั้น มีกระแสลมกรดที่ลึกถึง 3,000 กิโลเมตรอยู่ด้วย แสดงว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่กั้นไม่ให้มันมีความลึกไปมากกว่านี้หรือไม่ ดังนั้นการค้นพบครั้งนี้จึงถือว่าสำคัญมากนะคะ เพราะนอกจากทำให้เราได้รู้จักกับโครงสร้างพายุบนดาวยักษ์ดาวพฤหัสบดีดวงนี้มากขึ้นแล้ว อาจจะนำไปสู่การไขความลับ จุดกำเนิดของดาวและระบบสุริยะได้อีกด้วยค่ะ ยานจูโน่เป็นยานสำรวจที่นาซาพัฒนาขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งไปศึกษาดาวพฤหัสบดีในปี 2011 ซึ่งมันใช้เวลาเดินทาง 5 ปี จนไปโคจรรอบดาวพฤหัสบดีได้สำเร็จนะคะ และยังเป็นยานสำรวจลำแรกที่เคลื่อนที่ผ่านขั้วของดาวพฤหัสบดีได้อีกด้วยค่ะ และนับแต่นั้นเป็นต้นมามันก็ส่งภาพและข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีกลับมาที่โลกอยู่เสมอ แต่คงต้องบอกว่าอีกไม่นานก็ใกล้เวลาที่จูโน่จะได้พักแล้วล่ะค่ะ เพราะนาซาประกาศว่าจะขยายภารกิจของจูโน่ออกไปถึงปีสุดท้ายปี 2025 นี้เท่านั้นค่ะ